ทุกคนไม่ใช่สารคดีนะจ๊ะนี่คือนกกระจาบทองทำรังทุกคนดูสิที่ก๋วยเตี๋ยวเรือแม่เตือนทุกคนจ๋านี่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 ค่ะ มันเชื่องเชื่องมากเลยมันไม่กลัวเลยเนี่ยมันทำรังดูสิต้นกระถินนรงค์นี่นี่เห็นไหม เนี่ยมันชินเห็นไหมนี่นี่นี่สัมผัส สามารถนั่งบนเรือนั่นค่ะเรือปั่น แล้วก็ถ่ายสารคดีไปด้วยกินก๋วยเตี๋ยวเรือมีอาหารตามสั่งกาแฟกาแฟตามคอนเซปต์จิบแฟแลควายตรงนี้ก็จะมีควายมาด้วยนะฮะทุกคนควายธรรมชาติฮะทุกคนควายเลี้ยงนี่แหละแต่มันเป็นควายจริงๆเนี่ยฮะ อ๋อตายแล้วเดี๋ยวจะออกแล้วนะจะเช็คเอาท์แล้วฮะ จะต้องกลับเพราะว่ามาพอสมควรแล้วกินจนพุงกางนี่ฮะ นกกระจาบทองเห็นไหม ทุกคนไม่รู้จักความแตกต่างว่ารังของมันจะต่างกันนะรังนกกระจาบทองกับรังนกกระจาบทั่วไปแต่บางทีอะนกกระจาบทองมันก็สร้างรังแบบสวยงามนะแต่นี้มันดูเหมือนยังไม่เสร็จดีอะทุกคน มันไม่มีรูง่อยๆหอยๆมาเอ่อโผล่มาให้เราได้เห็นเหมือนรังนกกระจาบที่สวยๆเหมือนกับต้นไม้สูงๆอะฮะเดี๋ยวมันแล้วแต่อารมณ์ค่ะทุกคนนู้นฝั่งนู้นก็มีทุกคนจ้ะอร่อยมากทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูด้านนี้ว่ามันมีความธรรมชาติแค่ไหนด้วยนอกจากตรงนี้จะเป็น open air แล้วมีที่ชาร์จแบตให้เราด้วยนะ <clears throat> นี่ค่ะ ลูกค้าชอบเพราะบางคนมานั่งแช่ทำเป็น co-working <clears throat> นี่บุงบึงบัวหลวงนี่ฮะจะมีควายลงเล่นน้ำเลิศมากเราก็ถ่ายแบบหลาย อี พี ทุกคนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อี พี เจ็ด อี พี แปด อี พี ก็ตามแต่ทุกคนตามดูนะเพลินๆจังหวัดปทุมธานีเป็นจังหวัดที่ปริมณฑลนั่งเรือนั่งรถเมล์มาก็ได้ใช่ไหมฮะนั่งรถไฟฟ้ามาต่อฟิวเจอร์พาร์คมาบงกชสิบห้ามาหาก๋วยเตี๋ยวเรือมาจิบแฟแลแลควายกันที่นี่ฮะเตี๋ยวแม่เตือนทุกคนเดี๋ยวพาเดินไปเรื่อยๆเนาะ ดารามาอยู่เยอะนะอืมทีเนี้ย <coughs> รังสิตอ่ะทุกคน หลายคนเลย ที่มาแบบปักหลักอยู่ที่นี่เพราะว่ามีความเป็นคลองหนึ่งถึงคลองสิบเท่าไหร่สิบสี่ไหมหรือสิบแปดเดี๋ยวนี้ก็มีกี่คลองก็ขุดกันนี่ค่ะบัวหลวงทุกคน เห็นไหม นี่ รังนกกระจาบมาสร้างกันถึงตรงนี้เลยเดินได้ทุกคน นี่ค่ะ เลิศมากทุกคนจ๋า วิวหลักล้านจริงๆไม่นึกไม่ฝันเนาะว่าแบบเราจะมีมาตรงนี้ได้นึกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือธรรมดาทั่วไปนั่งกินกันข้างถนนหลวงประมาณตั้งแต่รังสิตไปจนถึงบางปะอินมีก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยแต่ที่นี่คืออร่อยยังไม่พอค่ะทำเลหลักล้านคุ้มค่าชิลๆบริการล้ำเลิศทุกคนรสจัดจ้านใครที่บอกว่าอยากกินเผ็ดนะฮะก็บอกได้เลยแต่เขาที่นี่เขาต้องบอกนะไม่นั้นจะเผ็ดมากเกินสำหรับบางคนที่อ่อนดอยอ่อนแอ นะฮะทุกคนจากนี่ อืม นะฮะมีต้นละมุดอยู่ตรงนู้นด้วย โพเจ็ดสีสารพัดสารเพไปเดี๋ยวเราต้องเช็คเอาท์มีเปลให้ไกวด้วยนะทุกคนนี่ นั่งสบายเราไม่ได้นั่งเห็นนั่งให้ดูทุกคน มันจะ อ๋อมันจะขาดไหมอ่ะ ไม่เนาะไม่ขาดนั่งได้อยู่เพราะน้ำหนักแค่ ไม่กี่ตันเองทุกคนอ่ะ ไป มีพัดลมด้วย Open Air แต่นู้นจะเป็น ห้องในความเป็นแอร์ก็มีนะถ้าเกิดมากันเป็นหมู่คณะจัดงานแต่งงานยินดีต้อนรับจ้ะทุกคนจ้ะเป็นซุ้ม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  มีอัญชัน นะฮะหยุดทุกวันพุธเปิดเก้าโมงถึงหกโมงอุยตายแล้วนกกระจาบทองไม่หนีฉันเลยดูสินี่นี่นี่ดูตัวนี้สิทุกคน นี่ดูสิ เห็นไหมเขาถักทอไปเรื่อยๆค่ะ ถักทอเห็นไหมฮะ นี่ค่ะ เกินเนาะมาที่นี่แล้วคุ้มค่ามากอาหารก็แบบ reasonable price ค่ะ นะฮะนี่ เห็นไหมฮะ เก็บบรรยากาศกัน ให้ดูกันเห็นเห็นเลยเนี่ยขนาดนี้บ่ายสามแล้วนะคนยังเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนี่ค่ะคน เราชอบนี้ด้วยนี่นี่รังนกอะไรอะหรือรังนกกระรอก นี่ค่ะดูสิ น่าเอากลับบ้านเนาะ แต่ก็ ไม่ได้ค่ะทุกคนผิดกฎหมายนะฮะ ผิดกฎหมายเลือกตั้งค่ะเดี๋ยวติดคุกทุกคนนี่ค่ะ บรรยากาศดีมาก มีเรือด้วยเห็นไหมนั่นไงเรือ เออเราพูดถึงเรือก็อยู่ตรงนั้นเลยนึกว่าไม่มี นี่โพเจ็ดสีแบบอยู่ในกระถางจ้อย อันนี้กวักมรกตนี่เกล็ดอะไรฮะเกล็ดมังกรเหรอ ใดๆนะฮะเดี๋ยวพาไปดูข้างหน้าก่อนนะฮะทุกคน อุ้ย อืมทุกคน นี่ฮะจะมี นะฮะ ลูกค้าตลอดไรดงไรเดอร์นะฮะ ด้านหน้า เราชอบต้นพุทราตรงนี้มากเลยกำลังออกดอกดกดกดกมากเลย นี่ทะลุไปถึงทะลุไปธรรมกายก็ได้นะหรือจะไปรังสิตนครทะลุถึงกันหมดฮะทุกคนจ้านี่ฮะ ก๋วยเตี๋ยวเรือแม่เตือนนะฮะ เป็นแนวคาเฟ่รีสอร์ทนะฮะ เปิดเก้าโมงถึงหกโมงข้างหน้าก็มีนี่ฮะ Every เปิดทุกวัน except Wednesday นะฮะให้ลูกน้องลูกนาได้พักผ่อนบ้าง นี่มีเข็มชมพูเข็มชมพูทุกคนหายากสวยมาก ไป เดี๋ยวต้องกลับแล้วฮะทุกคนจ๋าที่โพย้ำเราชอบโพเจ็ดสีหายากนะฮะ อืม เนี่ยทุกคนดูบรรยากาศสิจริงๆมีควายตรงนี้เนาะ
ใช่เดี๋ยว
เออมันก็แล้วแต่เวลาใช่ไหมฮะ
สักพักอีกสักพักจะมา
อ่าอีกสักพักอ๋อเหรอเขาอีกสักพักเขามาเหรอ
อีกสักพักจะมาแล้ว
มีคนพามาลงใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่า
พามาลงแล้วก็จะมาเล่นน้ำตรงเนี้ย
อุ้ยน่าดูจังเลยทุกคนถ้าเกิดมาเนี่ยก็จะได้ดูจิบแฟแลควายคอนเซ็ปต์
ใช่ใช่ พี่รออีกนั่งอีกสักพักหนึ่งก็ได้เดี๋ยว
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวจะมากัน
ได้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 โอเคเดี๋ยวจะนั่งเฝ้าเผื่อได้เห็นควายทุกคนน่ารักนะครับ
โอเคครับผม
Water Buffalo นะฮะที่ เตี๋ยวเรือแม่เตือนบงกชสิบห้าทุกคนนี่บรรยากาศเลิศมาก นี่ฮะทุกคนก๋วยเตี๋ยวเรือแม่เตือนนะฮะนี่พุทรา นี่ช่องที่หนึ่งมันตัดไปแล้วฮะ เพราะฉะนั้นสัญลักษณ์ของธรรมกายเห็นไหมกลมๆเป็นรูปตุ๊กตา ควายนี่ฮะทุกคนเขายังไม่ได้ปล่อยควายให้เราชมช่วงนี้ไงฮะอีกสักพักนึงแต่เราต้องกลับก่อนเดี๋ยวฝนตกนี่พุทราออกดอกใช่ไหมคลิป อี พี ที่แล้ว นะฮะ เห็นไหม ผักบุ้งโอ้ยนี่ขี้